กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงเวลาเราไปทำงานในชีวิตจริงของเราเนี่ย
ค่ะ
คนเราเวลาคุยกันต้องมีคำถามละ เราไปแนะนำเรื่อง Product เนี่ยคงไม่มีใครเอออห่อหมกไปกับเราทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
และผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยคำถามที่เจอบ่อยคุณอ้อมเจอคำถามอะไรบ้าง
ค่ะ คำถามที่เจอบ่อยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าจำเป็นต้องใช้หรือเปล่า
อืม
อืม
เพราะว่าบางคนบอกว่าฉันก็เอาที่ทาหน้านั่นแหละมาทาตา
มาทาตาใช่ใช้ตัวเดียวได้ไหม
อ่าฮะ อ่า
มันหลายขั้นตอน
ครับ แล้วคุณอ้อมตอบว่าไงครับ
อืม อ้อมก็จะบอกว่าคือตัวหน้าเนี่ยเขาทำมาเฉพาะหน้านะคะส่วนรอบดวงตาเนี่ยมันเป็นผิวหนังที่บอบบางเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยจึงที่จะเหมาะกับการดูแลบำรุงในเรื่องของรอบดวงตาจึงเฉพาะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เพื่อทำมาเพื่อบำรุงส่วนนั้นจะดีที่สุด
อืม ครับ
อืมมันจึงใช้ร่วมกันไม่ได้
จะว่าไปผิวบริเวณรอบดวงตาจะบอบบางมากที่สุดทั้งหมดบนใบหน้าเนี่ยนะครับ
ใช่ ก็คือจะแก่กว่ากว่าหน้าเรา เพราะผิวตรงบริเวณรอบดวงตาเนี่ยจะไม่มีต่อมไขมันนะคะซึ่งมันจะจะแห้งแล้วสาวๆหลายๆคนเนี่ยที่ทำงานออฟฟิศแล้วอยู่ตามเอ่อห้องแอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับ ครับ
ก็จะสามารถทำให้บริเวณรอบดวงตาเนี่ยเหี่ยวลงไปได้หรือคุณอยู่เฉยๆมันก็เหี่ยวเพราะว่าด้วยด้วยวัย
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมคะอืม
บางคนเนี่ยเขาถึงพยายามระมัดระวังมากนะฮะ
ค่ะ
ครีมบางชนิดเนี่ยเขาถึงขั้นบอกว่าเวลาทาให้เว้นบริเวณรอบดวงตาไว้ด้วยเหมือนกัน บางครีมนะเพราะเนื่องจากว่าพวกครีมที่นานๆใช้ทีแล้วมันมีสารที่อาจจะแบบรุนแรงหน่อยเนี่ยเขาต้องให้เว้นเพราะว่าผิวบริเวณรอบดวงตามันไม่เหมือนผิวที่อื่น
อืมใช่ใช่ ใช่
พอเราตอบไปแบบนี้บอกว่าต้องการการดูแลมากเป็นพิเศษเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจมากขึ้นไหมฮะ
อืม เราต้องอธิบายอะค่ะว่า
ครับ
ว่าถ้าคุณใช้ณตอนนี้นะคะบริเวณรอบดวงตาเนี่ยความชุ่มฉ่ำของมันเนี่ยจะทำให้ริ้วรอยเนี่ยเกิดช้ากว่าปกติที่ไม่ดูแลเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะเทียบได้กับคนใช้และก็ไม่ใช้
อืม
อืม
โดยคุณอ้อมเองเคยเทียบกับคนที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน ที่เขาแบบไม่ค่อย
แอบเทียบตลอด
เอ่อ ที่เขาไม่ค่อยได้ ได้ให้ความสำคัญกับผิวบริเวณรอบดวงตาบ้างไหม
แอบเทียบตลอดแล้วก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าเนี่ยเธอไปไกลกว่าฉันเยอะแล้วนะ
<laughs> อ๋อ แซง แซงล่วงหน้าเลย
ใช่คือแซงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอ้าวแล้วเธอไปทำยังไงถึงรอบดวงตาถึงถึงมีมีน้อยกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ครับ อืม
คือเราก็จะแซวเล่นๆแล้วเขาจะต้องถามเราว่าเราไปทำอะไรมาเนี่ยค่ะก็เป็นการเข้าถึงว่าเนี่ยอธิบายไปเลยว่าฉันใช้ตัวนี้นะตัวนี้นะดูแลอย่างนี้นะไว้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยจะทำให้เธอเนี่ยดูดีขึ้นมาอืม
ครับ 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 การเตรียมตัวก่อนการเข้าพบสำคัญไหม
ค่ะ
คุณอ้อมต้องเตรียมอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น วันพรุ่งนี้เรามีนัดหมายแล้วแล้วเราตั้งใจจะไปแนะนำให้ลูกค้าได้มีโอกาสรู้จักกับการดูแลผิวรอบดวงตา
ค่ะ
เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
แน่นอนค่ะถ้าเราจะจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการบำรุงรอบดวงตาเนี่ยอ้อมก็จะพกผลิตภัณฑ์ตัวนั้นอย่างเช่น
ครับ
ซีรั่ม abalone เนี่ยค่ะพูราเรียเนี่ย
ครับ ครับ
face contour เนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยพกไปแล้วก็
ครับ อ่า
พอเราพูดถึงรอบดวงตาในเรื่องของการบำรุงรอบดวงตาเนี่ยเราต้องให้ลูกค้าได้ทดลอง
อืม
ได้ดูเนื้อได้ดู
ครับ
ผลิตภัณฑ์ว่ามีกลิ่นสียังไงซึ่งเป็นการช่วยในการตัดสินใจแล้วก็ที่สำคัญเลยเราต้องแนะนำวิธีการใช้ที่ถูกต้อง
ครับ อืม
เพราะบางคนซื้อไปเนี่ยอาจจะใช้ไม่ถูกวิธี
ครับ ครับ
นะคะอย่างเช่นวิธีการทา
ครับ
ตืดตืดตืดไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ลากไปเลย
ใช่
ซึ่งความจริงแล้วผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดลากมากเนี่ยมันเสียดสีใช่ไหมเขาต้องใช้วิธียังไงฮะ
ใช่จะริ้ว
แตะๆอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช้ค่อยๆแตะอย่างนี้ค่ะแล้วช่วงระหว่างหางตา
ครับ นิ้วมีผลด้วย บางคนใช้นิ้วชี้
นิ้วมีผล
ท่านผู้ชมปุ๊บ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 ลาก
ใช่ใช่
ถูถู
อืม
อาจจะดูเป็นคนให้ความสำคัญกับการทา ทาผิวบริเวณรอบดวงตา แต่จริงๆผิดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆคุณอ้อมแนะนำนิ้วไหน
แนะนำเดี๋ยวนะโป๊
นิ้วนาง
ชื่อกัน นางค่ะนาง
นิ้วนาง เพราะนิ้วนางมันอาจจะเป็นนิ้วที่ไม่ค่อยถนัด
ใช่เป็นเป็นนิ้วที่
แล้วก็แตะๆอ่าลงน้ำหนักได้น้อย
น้ำหนักลงค่อนข้างที่จะน้อยอะค่ะ ค่ะแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆแตะนะคะ
ครับ อย่าถู
ถ้า
แต่ใช้วิธีแตะเอา
ใช่หรือถ้าเราใช้ Face Contour ถ้าสมมุติว่าเราแนะนำในเรื่องของ
ครับ อ่า
Face Contour ไป
ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าลักษณะของ
ค่ะ
Face Contour ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่
อืม
มันก็จะมีการแตะเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะวนไปแล้วบริเวณหางตาเนี่ยหยุดแล้วก็ยกค้างไว้
แล้วก็วน ครับ ยกค้างไว้อย่างนี้ได้อ่า
อ่าใช่ค่ะอืม
มันก็จะทำให้เนื้อครีมเนี่ยมันก็ซึมเข้าไป
ใช่
ซึมเข้าไป บางคนเขากลัวว่าทาไปแล้วครีมจะติดนิ้ว อ่าแต่ว่าถ้าตัวนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ใช้นวดต้องบอกวนเบา
อืม ค่ะ บางคนไว้เล็บยาวอย่างเงี้ยค่ะอืม
ๆอ่าครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ใช้เสร็จก็ล้างเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับ
เช็ดทำความสะอาดไม่เกิดสนิมค่ะอืม
ครับ พอลูกค้าได้มีโอกาสสัมผัสกับตัวสินค้าแล้วนะครับ แน่นอนที่สุดว่าเราได้ทำให้เขาได้เกิดเขาเรียกว่า
ความประทับใจ
อารมณ์หรือความประทับใจในในตัวสินค้าเนี่ย
ใช่
แล้วเราจะทำให้เขาซื้อแบบยกเซตเนี่ย เออเป็นยังไงบางคนเขาก็แบบ
อืม
เออ ซื้อตัวเดียวก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คุณอ้อมมีเทคนิคยังไง
คือ ถ้าถ้าสำหรับคนไหนที่กำลังซื้อไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยต้องการตัวเดียวจริงๆเราก็จะแนะนำเป็นพูราเรียไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าคนไหนที่อยากจะดูแลบำรุงได้อย่างล้ำลึกเนี่ยเราก็จะบอกว่าใช้ทั้งเซตเนี้ยจะทำให้ผลในการบำรุงรอบดวงตาเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยจะเห็นผลได้ดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกิฟฟารีนของเรานะคะก็มีโปรโมชั่นในเรื่องของการแลกซื้อ
ครับ ครับ
ค่ะก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดลงมาอีก
ครับ
อืมทำให้เขาสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้ได้เร็วขึ้น
ครับ
อืม
ความประทับใจส่วนตัวของคุณอ้อมกับผลิตภัณฑ์ชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
โดยส่วนตัวเนี่ยแต่ก่อน จะบอกว่าไม่เคยไม่เคยบำรุงรอบดวงตาเหมือนกัน
ครับครับ
จนวันหนึ่งเนี่ยมีน้องคนหนึ่งมาทักว่าพี่อ้อมพี่อ้อมเคยใช้รอบดวงตาไหมบอกเฮ้ย ทำไมต้องใช้เหมือนคำถามที่เราเจอลูกค้าถามเลยค่ะ
<chuckles> ครับ
แล้วเราก็ถามว่าทำไมต้องใช้โหยพี่อ้อมถ้าไม่อยากแก่นะพี่ต้องใช้ไว้เลยตั้งแต่วันนี้
ครับ
ก็เลยโอเคก็เลยทดลองใช้กับตัวนะคะ
อืม
ตั้งแต่ใช้ตั้งแต่น้องทักวันนั้นมาจนถึงวันทุกวันนี้
ครับ
สี่ห้าปีเนี่ยไม่เคยหยุดในการที่จะบำรุงรอบดวงตาเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้บำรุงผิวหน้าแต่เราจะเลือกบำรุงรอบดวงตาไว้นะคะเพราะถ้าวันไหนไม่ใช้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าตาเราแห้งมากเลยเวลายิ้มเนี่ยริ้วรอยเหมือนมันไม่คลายตัวมันค้าง
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักการของการดูแลไม่ต้องรอให้มีริ้วรอยนะครับสามารถดูแลได้ทันที
ค่ะ ดูแลได้ทันที
และก็การดูแลนี้ก็ต้องต่อเนื่องสม่ำเสมอนิดนึงคำถามสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ใช่
ยอดธุรกิจของคุณอ้อมเองสำหรับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มการดูแลผิวรอบดวงตาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับถ้าสาวๆคนไหนได้ใช้แล้วนะคะทุกคนเลยนะคะที่เราแนะนำเนี่ย
อ่า อ่า
ซื้อซ้ำ
อ่า
อืมเพราะมัน มันเหมือนขาดไม่ได้จริงๆถ้าใครได้ทดลองนะคะ
ครับ มันเลยดูทำให้ยอดต่อเดือนเป็นไงฮะ เยอะไหมฮะ
ก็เยอะ
เฉพาะกลุ่มนี้
เยอะนะคะสำหรับสาวๆ
และแถมเป็นยอดต่อเนื่องด้วย
เป็นยอดต่อเนื่องที่เดือนนี้หมดใช่ไหมคะเดือนหน้า ถ้าเราก็ต้องซื้อใช้
ครับ
น้องก็จะบอกว่าพี่อ้อมเอาพูลเลียเอาเซรั่มอะบาโลนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ข้อดีก็คือเราแนะนำครั้งแรก แต่ครั้งต่อๆไปเนี่ยสินค้าขายตัวเองได้
ใช่ ใช่
และพอสินค้าขายตัวเองได้เนี่ย เราไม่ต้องพูดซ้ำละ
ไม่ต้อง
เรา เราเหมือนกับเป็นคนที่เราได้ดูแลเขานะ ทางอ้อมนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
เอาละครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ